คนเราสามารถทำเลสิคได้กี่ครั้ง หรือว่าทำได้เพียงครั้งเดียว ถ้าเรามานั่งมองว่าเลสิคคืออะไร เลสิคก็คือการเจียระไนผิวกระจกตาเพื่อรักษาสายตาใช่ไหมคะ แล้วคนคนหนึ่งอ่ะจะเจียระไนผิวกระจกตาได้กี่ครั้ง ก็คงจะขึ้นกับว่าความหนาต้นทุนที่คุณมีหนามากน้อยแค่ไหน ขึ้นกับว่าค่าสายตาที่คุณเจียระไนผิวกระจกตาไปนั้น ค่าสายตามีมากน้อยเท่าไหร่ ขึ้นกับว่าตอนนี้คุณมีเนื้อกระจกตาที่เรียกว่า residual stromal bed เหลือปลอดภัยหรือเปล่า ค่าความปลอดภัยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย ไมครอน ปัจจุบันเราใช้จอกันเยอะ โอกาสของการสายตาสั้นมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แล้วถึงตอนนั้นเราอยากจะเปลี่ยน หรือคุณอายุใกล้ สี่สิบ แล้วเริ่มมีสายตายาวตามอายุ อยากจะลองดูซิว่าเติมได้หรือเปล่า เวลาเราจะดูว่าคุณทำได้กี่ครั้ง เราก็จะต้องมาดูแหละค่ะว่าความหนากระจกตาของคุณนั้น ตอนนี้หนาเท่าไหร่แล้ว residual stromal bed หรือว่าไอ้เนื้อตัวที่กระจกตาที่เหลือที่เป็นค่าความปลอดภัยนั้นยังมีดีอยู่หรือไม่ และตอนนี้ค่าสายตามากน้อยแค่ไหน เราจะทำ monovision หรือเราจะทำ full เราจะเปลืองเนื้อกระจกตาไหม ถ้าเกิดว่ามีเหลือพอ ค่าสายตาไม่เยอะ การทำนั้นก็สามารถเติมเพิ่มได้ แต่ถ้าว่ามีเหลือไม่พอ หมอแนะนำว่าใช้แว่นไปเถอะค่ะ เอาความปลอดภัยเป็นที่ตั้งดีกว่า คนเราจะทำเลสิคได้กี่ครั้ง เราบอกไม่ได้ แต่เราจะต้องดูว่าค่าสายตาก่อนทำเท่าไหร่ ค่าสายตาหลังทำณวันที่อยากแก้ไขสายตาเป็นเท่าไหร่ และเมื่อคำนวณแล้วปลอดภัยหรือไม่ ถ้าปลอดภัยเราจึงจะเติมเลเซอร์นะคะ